เอาละครับนะฮะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับวันนี้ ก็อย่างที่เห็นครับดอยคำฮะเห็นหลายคนเขากินกันแล้วนะฮะทำหน้าตาอร่อยกันมากเลยนะครับ คุณฟุกอย่างนี้นะครับ พี่กาย นะครับ <laughs> โอ้ยทำหน้ามีความสุขกันแบบ ครับผม มีความสุขจุงเบย นะฮะผมก็เลยอยากลองมาเห็นแม่บอก อร่อยครับแม่บอกชอบกินนะฮะ มา สีแบบนี้นี่สุดยอดครับ แก้ว นะครับ สีแดง แดงอย่างสีเลือดนะครับ โอ้จะอร่อยอย่างที่ท่านแม่พูดหรือเปล่า มาดูกัน <laughs> นะฮะโฆษณา ทุยโฆษณาให้เขาดูกันหน่อยนะครับ ดอยคำครับ ผิดด้านปะวะผิดด้านผิดด้าน <laughs> มาฮะเริ่มเลย แม่มันจืดจังวะ นี่คืออร่อยใช่ไหมน่ะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายเนี่ย ก็อร่อยนะ กินกับเฟรนช์ฟรายแม่งอร่อยชิบหายเลย <laughs> คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับอะไรครับ ไก่ครับผม แล้วผมเอามาทำอะไรครับ มาแดกโชว์ครับ นี่ครับผมดูดีๆครับ เห็นไหมครับไก่ เน้นๆ กินกับดอยคำอร่อยจุงเบย น่าจะกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดูเห็นปะ เห็นไหมมันคลิปที่ทำร้าย อร่อยลุง
แบ่งกับน้องคนละ
มีข้าวเหนียวด้วย
หึ
ไม่อะย่างเนี่ย
พี่อมเขย่าป่ะเนี่ย
เขย่าเด้
ทำไมไม่ออกรสเค็มเลยวะ วาง
ครับ
เดี๋ยวมาช่วยล้างเลยนะ
ดูครับดู
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ดูครับ อร่อยไหมครับนี่ครับอร่อยจุงเบยครับ คลิปทำลายอ้าว
อ้ำกินด้วยนะน้ำมะเขือเทศมีประโยชน์นะ
เจอกันคลิปหน้าครับ See you later บ๊ายบาย